สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเองนายเบสคนนี้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้อยู่กับ map 99 Nights in Forest เนาะวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเขียนโปรนะครับผมใน map นี้เนาะโดยฟังก์ชันที่ผมจะมาสอนเนี่ยจะเป็น auto ตัดไม้เนาะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย auto ตัดไม้เองยากอะไรเนาะก็คือส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเนาะฟังก์ชันนี้ก็กลางๆเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเขียนมาก่อนเนี่ยเราต้องมาเขียนเนี่ยผมก็ว่า ก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะก็ผมจะมี tool หนึ่งตัวเนาะจะเป็น Infinite Guild เนาะเป็นสคริปต์ที่เอาไว้เรียกใช้สคริปต์ต่างๆได้นะผม สิ่งที่ใช้วันนี้ก็คือ Simple Spy กับ Dark Deck เนาะนะครับผมจะเปิดเอาไว้เลยนะครับตอนแรกนะผมเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องตัดไม้ยังไงเนาะก็คือที่แน่เนี่ยเราจะไม่คลิกมันแน่นอนเนาะเพราะว่าคลิกเนี่ยมันเป็นวิธี manual หรือวิธีปกติเนาะนะครับผมก็คือเรามาโปรทั้งทีเนี่ยเราจะมานั่งคลิกเราจะนั่งคลิกทำไมเนาะเออจริงไหมทุกคนนะครับผมอ่ะแล้วผมลองตัดไม้ก่อนเนาะว่ามีรีโมทอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะเห็นไหม ผมเจอรีโมทที่ชื่อว่า to damage object เนาะลอง copy มาวางดูนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะก็คือ argument ที่มันใส่เข้าไปเนี่ยก็คือ argument ก็คือค่าที่เราส่งไปให้กับเซิร์ฟเวอร์เนาะนะครับผมมันก็คืออันนี้อันแรกเป็น small t ก็คือเป็นการบอกว่าเราตัดต้นไม้อะไรนะครับผม อันต่อมาก็คือ own axe ก็คือแปลว่าเราถืออะไรอยู่เนาะก็คือ เราใช้อะไรทุบกับ object ต้นไม้นี้นะครับผมอ่ะต่อมาก็คือเป็นเลขอะไรไม่รู้เนาะนะครับผมอันนี้เป็น C frame อะไรสักอย่างเนาะก็คือ C frame เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งเนาะที่มันอยู่ในเกมนะครับผมก็คือ C frame ตรงนี้อาจจะหมายถึงตัวของต้นไม้ก็ได้นะครับผมอ่ะ อันนี้ผมเดาเนาะเออก็คือผมเขียนแบบเหมือนไม่รู้มาก่อนเนาะนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมลองตีทีหนึ่งทีเนาะว่าดูว่ารีโมทอันต่อไปเนี่ยค่ามันอะไรค่าอะไรมันเปลี่ยนบ้างเนาะนะครับผมอ่ะ C frame ก็คือยังเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่เหมือนเดิมเนาะก็คือ C frame เนี่ย มันเปลี่ยนไปอ่ะอาจจะสันนิษฐานได้ว่ามันเป็น C frame ของต้นไม้ที่ทุบลงไปเนาะเออนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมหลังเลขตรงเนี้ยเห็นไหมเลข85เนี่ยก็คือ85จึ๊บไอ้7ถึง85เนี่ยแปลว่าอ่ะสองเลขเนี่ยมันน้องๆสำหรับคนที่เขียนสคริปต์เสร็จแล้วเนาะแล้วแบบไม่มีที่แจกสคริปต์อะไรแบบนี้เนาะก็คือเนี่ยพี่แนะนำเป็นเว็บตัวนี้เนาะก็คือเป็น Hop Script เนาะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาทำการกด login Discord ที่ด้านขวาบนเนาะนะครับผมแล้วก็ทำการ login ให้มันเรียบร้อยเนาะนะครับผม นะครับผมก็รอสักครู่หนึ่งเนาะทำการกดอนุญาตไปนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็รอนะครับ แล้วก็เวลาน้องจะอัปโหลดสคริปต์เนี่ยให้น้องเนี่ยกดมาตรง earn ตรงนี้ก็ได้เนาะอัปโหลดสคริปต์เนาะหรือจะกดมาตรงโปรไฟล์นะครับผมกดตรง My Script อัปโหลดสคริปต์ตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะนะครับผมอ่ะพี่จะทำการกดอัปโหลดสคริปต์เนาะแล้วก็ทำการใส่เลข ID map ไปนะครับผมส่วนใครที่สงสัยเนี่ยว่าเลข ID เนี่ยหามาจากไหนเนาะเวลาน้องเข้า map มาเนาะน้องจะเห็นอยู่ตรงนี้เนาะนะครับผมตรง URL ตรงนี้นะครับผมก็ทำการ copy มาได้เลยนะครับผมจากนั้นทำการกดวางเนาะนะครับผมปุ๊บแล้วกดไฟล์เกมนะครับผมแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเมื่อจะเห็นแล้วว่าเป็น 99 nights เนาะก็ทำการกด continue ต่อไปเลยนะครับผมจากนั้นก็ใส่ title นะครับผมก็คือหัวเรื่องคลิปเราเนาะก็คือ auto chop นะครับ tree เนาะอันนี้ที่พี่เขียนไปเนาะพี่ก็จะมาแจกในนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ description เนาะก็ทำการอธิบายต่างๆเนาะก็คือ auto ตัดไม้นะครับผมแบบนี้ แล้วก็ script code เนาะให้ทำการวางโค้ดของเราที่เราจะแจกออกไปเนาะหรือใครจะเอาโค้ดเอาสคริปต์ของคนอื่นมาแจกก็ได้นะครับผมอันนี้พี่ก็จะวางของพี่ลงไปเนาะก็คือวางเป็น source code ไปได้เลยนะครับผมหรือใครจะวางเป็น load string ก็ได้นะครับผมจากนั้นทำการกด continue to final step นะครับผม แล้วก็ทำการใส่ว่า working ลงไปเนาะใครจะใส่แท็กเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทำการกด submit สคริปต์ไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วเนาะปุ๊บกด submit ไปนะครับผมอ่ะทีเนี้ยของเราเนี่ยมันจะมาอยู่ตรง pending นะครับผมก็คือรอแอดมินนะครับผมทำการดูเนาะว่าสคริปต์เราเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะครับผมอ่ะแล้วเมื่อสคริปต์เราเนี่ยถูก approve นะครับผมแล้วก็ถูกอนุญาตแล้วนะสคริปต์เราเนี่ยก็จะโผล่มาในหน้าเว็บหน้าแรกเลยเนาะนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมนี่แล้วก็จะมีให้ unlock script อะไรบาๆเนาะก็คือส่วนนี้เนี่ย unlock script มันดียังไงเนาะก็คือเนี่ยเราเห็น wallet ไหมก็คือ wallet ของเราเนี่ยถ้ามีคนมากด copy script เราเนี่ยเราจะได้เงินจากส่วนนี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากหารายได้มาแจกสคริปต์นะครับผมสามารถมาลองดูเว็บนี้กันก่อนได้นะครับผมคือเลขเดียวกันมันคือเลขอะไรสักอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็เป็น1กับ2อ่ะลองตีทีมันจะเป็น3หรือเปล่าปุ๊บอ่ะเห็นไหมมันเป็น3แปลว่ามันกำลังนับอยู่เนาะว่าเราทุบไปกี่ทีนะครับผมอ่ะ งั้นผมลองกด run code รัวๆเนาะว่า ถ้าผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตค่าเป็น3 4 5เนี่ยแล้วมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะเนี่ยผม run code ก็คือมันทำการยิงรีโมทนี้รัวๆเนาะอ่ะเห็นไหมก็คือตอนเนี้ยผมยิงรีโมทเดิมไปรัวๆแปลว่าผมไม่จำเป็นต้องนับก็ได้เนาะในการตัดไม้นะครับผมก็คือสามารถยิงเลขเดิมๆไปได้แล้วไอ้เลขข้างหลังเนี่ยมันคืออะไรก็เดี๋ยวผมเฉลยเลยกันนะครับผมมันคือเลขuser ID ของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้เห็นไหมว่าจะตรงกันเลยนะครับผม โอเคสิ่งที่ต้องทำก็คือดึง user ID มาเนาะแล้วก็เอามาแปะด้วยตรงนี้เนาะก็คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ user ID ของจริงก็ได้เนาะแต่ผมเนี่ยอยากให้มัน legit นะครับผมหรือว่าเนียนที่สุดเนาะในแบบกรณีที่บางทีเนี่ยเกมมันอัปเดตขึ้นมาปุ๊บ แล้วแบบเรายิงรีโมทไม่ตรงกับ เลข user ID เราเนาะทีเนี้ยเกมแบนเรา ก็คือวิธีการทำให้มันดีก็คือเขียนให้มัน legit ตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะครับผม อ่ะต่อมาเนี่ยผมขออนุญาตนะครับผมใช้ Dark Deck เนี่ยทำการ click to path เนาะก็คือดูว่า path เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผมจากนั้นผมจะทำการ copy แล้วกันครับผม copy path มาเนาะก็คือผมจะเอาต้นไม้ต้นนี้นะครับผมเอาตำแหน่งในเกมของต้นไม้ต้นนี้มานะครับผมมันไม่ใช่ตำแหน่งหรอกมันก็คือobject ในเกมนะครับผมอ่ะอันนี้มัน get มาเป็นเลข index แบบนี้ก็คือ ต้นไม้เนี่ยเห็นไหมมันมีชื่อซ้ำมันเยอะเลยมันก็เลยใช้เป็น index ในการกำหนดซึ่งผมจะ ไม่ทำแบบนี้เนาะก็คือผมจะใช้เป็นอะไรดี เป็นการ ลบ position ละกันก็คือเป็นการหาตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเราไปยืนอยู่ไกลๆเนี่ยแล้วเราตีต้นไม้เนี่ยแล้วเรายิงรีโมทเนี่ยก็คือรีโมทจะไม่สามารถทำงานได้เนาะเราต้องไปใกล้ๆสักนิดหนึ่งเนาะมันถึงจะทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะหาตำแหน่งที่ มันใกล้ๆตัวเราเนาะแล้วเราค่อยยิงรีโมทใส่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับผมประมาณนั้นโอเค โอเค ผมก็จะทำการ for loop ต้นไม้ก่อนนะครับผม ก็คือเราจะดึงต้นไม้ทุกต้นมานะครับผม ที่มันอยู่ในนี่ตรงนี้เนาะ ก็คืออันนี้มันเป็นที่เก็บต้นไม้ของเราเนาะ ปุ๊บ แล้วก็ทำการ for iv นะครับผม in pair นะครับผม ต้นนี้มาเนาะ แล้วก็ทำการ get children ออกมาเนาะ ก็คือทำให้มันดึงออกมานะครับผม ประมาณนั้น ใครที่ไม่เคยเขียนก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะ แต่ดูเพลินๆได้นะครับผม อ่ะ ปุ๊บ แล้วก็ลองทำการ run ดูเนาะ เดี๋ยวคอมเมนต์ข้างบนก่อนครับผม อ่ะ โดนหมาป่ากัด เห็นไหม ตอนนี้ผมก็จะดึงต้นไม้ทุกตัว ต้นทุกต้นนะครับผม object ที่มันอยู่ในโฟลเดอร์ตัวของอันนี้ออกมานะครับผม ต่อมานะผมจะเอาแค่ต้นไม้ที่ชื่อไอ้ต้นเล็กต้นนี้ละกันนะผมเป็น small tree เนาะนะครับทำการ rename เนาะ แล้วก็ทำการ copy ชื่อมา แล้วผมจะเขียนเงื่อนไขเพิ่มเติมเนาะ ถ้า v นะครับผม dot name เนาะ เป็นชื่อนี้นะครับผม ถึงให้ทำการ print ออกมาเนาะ คือผมจะดึงแค่ต้นไม้ต้นนี้ออกมานะครับผม ปุ๊บ อ่ะ ลองปริ้นมาดูใหม่นะครับ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม ทีนี้ผมก็จะได้ต้นไม้แค่ต้นนี้มาแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะเอาตำแหน่งของมัน โดยที่มันเป็น object ใหญ่เนาะ ตรงเนี้ย small tree แปลว่า object ใหญ่เนี่ยมันจะไม่มี C frame เนาะ โดยปกตินะครับผม แต่อันนี้เหมือนมันเก็บ C frame original ไว้ แต่ผมไม่ใช้หรอกนะครับ ผมจะไปใช้ต้นไม้ข้างในเนาะ ก็คือส่วน trunk ของมันนะ ส่วน trunk ก็คือส่วนลำต้นของมันเนาะ ก็คือมันจะเป็น part ซึ่ง part เนี่ยมันจะเก็บส่วนของ C frame หรือ position ไว้อยู่นั่นเองนะครับผม ผมจะดึงมาจากตรงนี้แทนเนาะนะครับ อ่ะ ผมจะเขียน condition เพิ่มเติมด้วยนะครับผมว่า v ของเราเนี่ยมัน find first child นะครับผม ก็คือไฟล์เข้าไปข้างในแล้วเนี่ย เจอ trunk หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดเจอเนี่ยก็คือเราจะเอาต้นไม้ต้นนั้นนะครับ ปุ๊บ อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามา v dot trunk ตรงเนี้ยใช่ไหมปุ๊บแล้วไอ้ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยดันไม่มี trunk อยู่ มันจะทำการโค้ดเราเนี่ยมันจะทำการ error ทันทีเนาะ ก็คือให้เรา find first child เช็คไว้ก่อนนะครับ แบบนี้จะดีกว่าเนาะนะครับ จากนั้นก็ dot position ดูนะครับผม ปุ๊บ อ่ะเราลองปริ้นมาดูเห็นไหม จะได้ต้นไม้ เราจะได้ตำแหน่งของ position ต้นไม้มาแล้วนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ต่อมาที่เราต้องทำก็คือเราจะหา position ที่ใกล้ที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีposition ของตัวเราก่อนนะครับผม ผมจะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาเนาะ ก็คือเป็น player เท่ากับ game get service นะครับผม เป็น player ออกมานะครับผม แล้วก็ทำการปิดของ local player เนาะ ก็เป็น player นะครับผม player dot local player นะครับผม แล้วก็เราจะเอา character มาด้วยนะครับผม เป็น char นะครับผม เป็น player dot character นะครับผม ปุ๊บ แบบนี้นะครับผม แล้วทีนี้ผมจะทำการดึงทำการลองปริ้นออกมาดูเนาะว่าcharacter ผมมันมีอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็เป็น print character dot humanoid root part แล้วกันนะครับผม dot position เนาะ ปุ๊บ อ่ะ ลองปริ้นออกมาดูนะครับผม ได้ไหมคอมเมนต์ตรงนี้ไปก่อนนะครับผม ปุ๊บ อ่ะ ผมได้ position ของตัวเองมาแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมผมจะทำการเอา position ของผมเนี่ยมาลบกับ position ของต้นไม้เนาะเพื่อหา position ที่ใกล้ที่สุดนะครับผม โดยที่ผมเนี่ยจะต้องอัปเดตค่า position ตลอดด้วยเนาะเพราะว่า ไม่งั้นเวลาผมเดินแล้วผมเช็คไปเนี่ยแล้วมันจะไปเช็คค่าเก่านะครับผม ก็ต้องทำการกำหนดเป็น char ของเรานะครับผม เป็นแบบนี้ละกันนะครับผมเป็น ปุ๊บ ผมก็จะทำการเช็ค find first child ก่อนเนาะว่าผมเนี่ยมี position หรือเปล่านะครับผม find first child นะครับผมแล้วก็เป็น humanoid root part เนาะ ปุ๊บแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ เอา char เนี่ยไปใส่เนาะก็คือผมทำการ add char ด้วยเนาะก็คือเช็คว่าเรามี humanoid root part ถ้าเกิดเราไม่มี humanoid root part เนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยตายอยู่นะครับผมผมจะเช็คเฉพาะตอนที่ผมไม่ตายเนาะแล้วก็มี humanoid root part นะครับประมาณนั้นโอเคต่อมาเนี่ยก็คือ อันนี้ผมเดี๋ยวผมเกิดใหม่เนาะปุ๊บ โอเคนะครับผมผมจะทำการทำอะไรอีกเนาะก็คือทำการเอา position ของต้นไม้เนี่ยมาลบกับ position ของเราเนาะนะครับผมปุ๊บลองดูนะครับ แล้วก็ทำการ print นะครับผม char dot humanoid root part เนาะ humanoid อ่ะกด play วิธีใหม่ก่อนนะครับผม humanoid root part ก็ dot position นะครับผมคือตำแหน่งของเรานะครับผมลบกับต้นไม้นะครับผมตำแหน่งของต้นไม้นะครับปุ๊บ จากนั้นลองปริ้นดูปุ๊บอันนี้ error เนาะเรามาอ่านดูว่าเกิดอะไรขึ้น มันบอกว่าเราไม่มี humanoid root part อยู่นะครับผมอ่ะก็คือ ผมลืมนะครับผมว่าผม find first child humanoid root part ไปแล้วก็คือผมลบตรง humanoid root part ตรงนี้ออกเนาะแล้วก็กด run ใหม่ดูเห็นไหมอันนี้ผมจะได้ตำแหน่งที่ผมลบกับต้นไม้แล้วเนาะแล้วถ้าเกิดเราจะเอาตำแหน่งเป็นห่างระยะเป็น stud ก็คือเป็นระยะห่างจริงอ่ะต้องทำยังไงเนาะก็คือเราต้องทำการวงเล็บมันอีกทีหนึ่งเนาะก็คือ แล้วก็ dot magnitude นะครับผมเป็นการแปลงนะครับผมตำแหน่งเป็น stud เนาะหรือระยะทางจริงนะครับปุ๊บ อ่ะเห็นไหมทีนี้เราก็จะได้ตำแหน่งระยะห่างของเรากับต้นไม้แล้วนะครับผมอ่ะแล้วผมก็ลองดูนะครับผม ว่าทำการเช็คเพิ่มนะครับผมก็คือเขียนเป็นอีกหนึ่ง if แล้วกัน จะได้มองง่ายๆเนาะแล้วก็ทำการเขียน condition นะครับผมก็คือถ้าไอระยะห่างตัวเนี้ยมันน้อยกว่า 20ละกันนะครับผมให้ผมทำการเนี่ยทำการยิงรีโมทตัดต้นไม้ตรงนี้ไปนะครับผม ผมก็เอารีโมทออกมาดูเนาะปุ๊บเดี๋ยวผมเอารีโมทมาแปะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วค่อยมาแก้กันนะครับ ตอนแรกนะผมก็คือเป็น argument ต้นไม้เนาะก็คือผมจะใส่เป็น v ไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ย get มาจากตรงนี้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมตรงนี้ก็คือใส่ v ไปได้เลยนะครับ ต่อมาเป็น x เนาะอันนี้ผมยังไม่ get x เนาะก็คือ ผมจะใช้เป็น hard code ไปก่อนนะ ก็คือเป็น x นี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ผม hard code เป็น 1 ไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วน c frame ตัวนี้ผมขออนุญาตเอาข้างหลังออกเนาะเอาแค่ 3 ตัวแรกพอนะครับ ใช้ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ลบตรงนี้ออกนะครับผม ทศนิยมข้างหลัง ก็คือปรับโค้ดให้มันสั้นลงเนาะแต่ระยะ ก็คือเนี่ย c frame มัน ยิ่ง ก็อย่างที่เรารู้เนาะก็คือยิ่งทศนิยมเยอะ ก็คือมันจะแม่นยำขึ้นเนาะแต่เราไม่ต้องการแม่นยำขนาดนั้นเนาะก็คือยิงรีโมทแล้วมันใช้งานได้ก็พอนะครับ โอเค แล้วก็ลอง run ดูเนาะก็คือเดี๋ยวผมไปยืนใกล้ๆต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับ ปุ๊บแล้วก็เปิดดาเด้งมาดูเนาะก็คือเราสามารถดูเลือดต้นไม้ได้เลยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับปุ๊บ แล้วก็กดมาดูตรง small tree เนาะเลื่อนลงมาตรง health เนาะก็คือถ้าเนี่ยเราตีมันปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนปุ๊บ อ่ะตีมันแล้วใช่ไหมเห็นไหม health มันลดเนาะนะครับผมนี่เราตีปุ๊บ health มันจะลดเนาะ นะครับผมผมจะทำการเช็คว่ามันรีโมทแล้วมันตีติดหรือเปล่านะครับผมก็ลอง run ดูเนาะอ่ะอันนี้ลดแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมพอเรา run ปุ๊บเลือดลดนะครับผมอันนี้แปลว่าใช้งานได้แล้วเนาะเออนี่ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมแล้วก็ได้แหละนะครับผม auto ตัดต้นไม้ง่ายๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวผมมาทำเป็นฟังก์ชันให้ดูใช้งานง่ายนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำการ อันนี้เป็นผมจะ hard code เป็น axe ไปเนาะก็คือ ถ้าเราจะทำให้ดีเนี่ยเราควรเช็คด้วยเนาะว่า ตอนนี้เราใช้ขวานอะไรอยู่เนาะก็ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้มาสอนตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมทำการrefactor code ให้มันดูอ่านง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ดึงมาจากอันนี้ก็ได้นะครับผมเป็นค่าเนาะเราจะได้ไม่ต้อง หรือ hard code ไว้ก็ได้เนาะหรือใครอยากให้มันดึงจาก user ID ที่ผมบอกตอนแรกก็คือ ทำเป็นตัวแปรไว้นะครับผมเป็น1นะครับผมเป็น 1 แล้วก็ จุดๆกับ underscore เนาะunderscore ตรงนี้แล้วก็ใส่เป็น player dot user id นะครับผมนี้แทนก็ได้นะครับผมเป็น value ใส่เป็น id ชื่อ value axe อะไรก็ได้เนาะก็คือตั้งให้มันใช้งานนะครับ ปึ๊บก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้รีโมทผม เก็บเป็นตัวแปรไว้ให้แล้วกันเนาะจะได้ใช้ง่ายๆนะครับผม เท่ากับ game get service นะครับผม แล้วก็ replicate storage ครับ แล้วก็เอามาแทนไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ hard code ไปเลยก็ได้นะครับ หรือใครจะไปกำหนดตัวแปรข้างบนก็ได้เหมือนกันเนาะนะครับ ก็ R เราจะไม่ใช้ R เนาะเราจะยัดลงไปเลยนะครับผมตรงนี้ จะใส่เป็น argument ลงไปเลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็เอา unpack ออกเนาะแล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ลอง อ่ะทีนี้เห็นไหมทุกคนก็คือเมื่อเรา run นะ มันก็จะลดแล้วนะครับผมประมาณนั้นโอเคนะครับผมส่วนต่อมาก็คือเราต้องทำให้มัน loop ตลอดเวลาเนาะก็ผมว่าจะใส่เป็น while true do end ไปเลยเนาะแล้วก็ ให้ใส่ wait ข้างในนะครับผมสัก 0.1 นะครับตอนนี้แล้วก็ทำการวางโค้ดเก่าลงไป ทำการวางโค้ดเก่าลงไปเนาะนะครับผมแล้วทำการ run นะครับผมอ่ะเห็นไหมทีนี้ก็มันก็จะทำงานตลอดเวลาเนาะอ่ะทีนี้ผมเดินไปตรงนี้ปุ๊บอ่ะตอนนี้ก็พังนี่เห็นไหมมันก็จะทำงานได้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลย นะครับผม อ่ะแล้วก็รอแป๊บนึงเนาะ <laughs> กลัวกลัวกลัวนะครับผมนี่เห็นไหมได้แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนผมไปแล้วบ๊ายบายทุกคน